ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผม บ่าวยงค์พาเลาะครับ มื้อนี้มามาเบิง ไร่ ไร่ของเฮาครับไร่ ท่านสิว่าไร่กล้วยกับแม่นครับต้นกล้วยแซมด้วยทุเรียนนิดหน่อยครับ เพิ่งปลูกหัดทำครับ เบิ่งครับ ต้นแตกก็แตกดีดี ต้นบ่แตกก็อยู่ซื่อๆอยู่พี่น้องเอ้ย คือว่าล่ะเนาะมือใหม่หัดทำครับ แต่กล้วยนี่งามครับดู ค่อยเป็นค่อยไปครับพี่น้องเนาะเพื่อนๆ ข้าอยากแต่น้ำนี่ล่ะเลยพอได้ไปใส่มาใส่ เบิ่งครับบรรยากาศรอบใหม่เฮาเบิ่ง เพิ่งปลูกได้ลงลงลงดินได้ บ่ทันพอสองเดือนหรอกครับ แต่ก็ใกล้สิพอละ สิให้เบิ่งต้นอ่ะมันแตกครับ แตกยอดแตกดีดีเลยต้นแตก ดีใจนำอยู่ นี่คือมันแตกขึ้นมาใหม่ใบใหม่ขึ้นมาแซมลายดีอยู่ แทงยอดดีอยู่ครับต้น ระบบพี่เลี้ยงมันก็โอเคครับผมว่า แต่ลำต้นก็ว่าที่อยู่ ระบบพี่เลี้ยงคือต้นกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ มาดูต้นนี้ครับนี่ แท่งยอดดีครับถือว่าดีอยู่ เนาะผมผมแบบเพิ่งทำผมก็ว่าดีแล้วเนาะนี่ อืม แตกยอดดีครับนี่ อืม จะออกเป็นสีน้ำตาลนี่คือใบไม้ครับ แทงยอดดีมากเลย แต่นี่อะผมปลูกผักขานี่แหละ บ่เป็นเลย ชะอมนี่บ่ติดเลย ปลูกยากยากว่ะพี่น้อง เป็นเพื่อนเลย หกแห้งครับบ่มีค่อยมีเวลาเลยมะตัดหญ้าให้เพื่อนเลย บ่ค่อยว่างนี่ ยอดมัน ต้นกล้วยต้นนี้งามแต่ว่า กล้วย
อ๋อเพิ่นมาไอ้ อันนั้นตัวนี้
<laughs> หกแห้ง เสียสัง เพิ่นมาแต่หน้าเพิ่น
ไอ้ หมอน่ะไปไปอยู่จังจังใด
ไผอาบัง
เออ
อยู่กรุงเทพเป็นยาม
โอ้ย ต่างว่าอยู่ดีๆจังได๋จังได๋
บ่ฮู้คือกัน ไปเป็นยามมาซั่นเออนี่ครับระบบยอดมัน เพิ่งที่ให้ปุ๋ยครับนี่รอบแรก นี่ก็ถือว่าต้นนี้ตายพี่น้องจะเสียดาย หญ้าก็โหกโหกแถวนี้โอ้ย บ่มีเวลาครับโอ้ยเวลาว่างก็บ่มีหอดสิเอาหญ้าออก เสียดายเว้ย กลับมารอบนี้ต้นนี้เสียซ้ำ ได้ครับพี่น้องเอ้ย สิว่างไหนแล้วเนาะ เสียมันบ่สูญเสียก็คือสิบ่ใช่ นี่ครับ นี่ครับบริเวณลงไปเนี่ยแต่กล้วยนี่โอเค ปีหน้าคงสิได้กินครับกล้วยปีหน้าเนี่ย เพื่อนๆ ระบบน้ำเฮาก็บ่ทันเต็ม ทุเรียนสิเข้าสองเดือนถือว่า ก็ถือว่าไข่อยู่ นี่รถคู่ชีพรถคู่ใจ บรรยากาศดีอยู่ครับตอนเช้า มาสิมาเฮ็ดกระท่อมหน่อยอยู่นี่เป็นจั่งใดเพื่อนๆ คือเด้อเนาะ สวยงามมากๆเลยเนี่ย ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ